สนามบิน สนามบิน หาดใหญ่ถูกไหม ถูกต้องค่ะ
มามาทำมา
ซึ่ง มาจากจังหวัดบุรีรัมย์
ค่ะ
อำเภอหนองกี่นะครับ ระยะทางประมาณ พันสามพันสี่ร้อย กิโล
สุดยอด
มาเมื่อวานทั้งวัน เพื่อมาให้เกียรติแก่หลาน
ค่ะ
เอาสำหรับ เจ้าบ่าวนะครับ ทศพล คน
ถูกแล้วค่ะ
ทศพรนะครับ เจ้าสาวนภัส ก็เป็นลูกหลานของพวกกับผม ความจริงถ้าพูดถึงชาติกำเนิด ของทศพลแล้วต้องเป็นคนบุรีรัมย์นะครับ เป็นคนอำเภอประโคนชัย แต่พอดีคุณแม่ ของทศพรมามีครอบครัว อยู่ที่นี่ เลยทศพลเป็นคน ใต้ไปเลยนะครับ
ใต้ <laughs> มีเชื้ออยู่ค่ะหนึ่งครึ่งหนึ่งเป็นของบุรีรัมย์เออ
เอาสำหรับ วันนี้นะครับขอแสดงความยินดีกับหลาน ทั้งสองเป็นอย่างมาก เนื่องในวันมงคลสมรส
ยิ้มไหมบ่าวสาวยิ้ม
โดยเฉพาะ การครองรักครองเรือนนั้น อยากจะบอกหลานทั้งสองว่า ความรักอย่างเดียวไม่พอนะครับ คนเราจะรักกัน เมื่อชอบกันรักกัน แต่อาจจะ ไม่รักกันตลอด จึงอยากจะบอกหลานทั้งสองว่า เมื่อมีความรัก จะให้ยั่งยืนที่สุด ต้องเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ เข้าใจตัวเรา ผู้บ่าวผู้สาว เข้าใจคุณพ่อคุณแม่ เข้าใจญาติพี่น้อง นะครับ จะบอกว่าเรื่องความรักนั้น รักอย่างเดียวไม่ได้ ต้องเข้าใจซึ่งกันและกัน และการปฏิบัติในการครองรักครองเรือนนั้น ก็มีคำไม่กี่คำนะครับ หนึ่งขยัน แน่นอนนะครับ ผู้สมรสทุกคู่ ยังเป็นสาวยังเป็นหนุ่มอยู่ อาจจะยังไม่ขยัน เมื่อเรามีครอบครัวแล้ว เราต้องมีความขยัน เป็นอันดับหนึ่ง ขยันไม่พอนะครับสอง ต้องประหยัด เราต่อไปเราจะมีทายาท มีลูกมีหลานสืบสกุล เพิ่มเพราะฉะนั้นเราขยันและเราต้องประหยัด อย่างที่สาม ซื่อสัตย์ โดยเฉพาะคู่สมรสนะครับ ต้องมีความซื่อสัตย์ที่สุด รักเดียวใจเดียว เมื่อเช้านี่พูดโยกกับนภัส ว่า ทำไมจัดการเบาเลย พูดโยกกับหลานนะครับ มีความซื่อสัตย์ซึ่งกันและกันนะครับ เมื่อซื่อสัตย์แล้วคนเราอยู่ด้วยกันอาจจะมีข้อผิดพลาด นะครับผิดพลาดอาจจะ ไม่เข้าใจกันบ้างอาจจะทำผิดไปบ้าง จะให้ยั่งยืนที่สุดสำหรับคู่สมรสนั้น ประการสุดท้ายเลยนะครับต้องให้อภัยกัน ครับจะผิดจะถูก ก็พูดจากันดีๆให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับ ก็คงจะอวยพรให้หลานทั้งสองปฏิบัติตามที่คุณตาบอก สุดท้ายนี้จริงๆเลยครับ ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ที่มาร่วมในงานหลานทั้งสอง
ค่ะ
และเจ้าบ่าวเจ้าสาวจงประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดประสงค์สิ่งใด ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพที่มา ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง และขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้ผอสถานกิจและคุณตาคุณเจ้าบ่าวน่ารักมากเลยโอ้โห